เป็นการว่าเสร็จภารกิจในวันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดุษณีสปาชาแนล วันนี้เป็นงานเป็นการค่ะ ก่อนกลับบ้าน ถ่ายคลิปอวดเพื่อนๆ ของดุษณีสักหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเป็นพระ ใส่บาตรประจำวันเริ่มตั้งแต่ องค์นี้เป็น วันเสาร์นี่ไงวันเสาร์เป็นวันวันเกิดอ่าประจำวันของดุษณีเกิดวันเสาร์นะคะ พระนาคปรกนะคะ วันเสาร์เริ่มตั้งแต่วัน ปกติจะเริ่มมาตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์ทางนู้นทีนี้ว่าเราเริ่มจากตรงนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์เป็นวันอันนาคปก ของอันพุทธรักษาก็คือนาคปกสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะนี่วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์สนุกสนานสุขกายสุขใจนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ ประจำวัน <coughs> วันนี้เป็น วันพุธ ปางเลไลนะคะ วันพุธเป็น ปางเลไลนะคะตักบาตรวันพุธนะคะ วันอังคารคือวันพระนอนนะคะนี่ เป็นวันพระนอนค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้ดู วันจันทร์น่าจะเป็นวันอ่า ปางห้ามญาติหรือเปล่าเนาะเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์จิตแจ่มใสบางคนก็อาจจะมีจิตใจร้อนแรงนะคะ ตามตำราที่บอกว่า วันอาทิตย์จิตแจ่มใสหรือว่าวันอาทิตย์มีจิตร้อนแรง แต่ก็ขึ้นอยู่กับวันเวลาตกฟากด้วย จะมีตำราร้อยปีอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ยังไงก็ ดูเพื่อนๆน้องๆที่กำลังแข็งแรงก็กำลัง เก็บกวาดเรือนชานเก็บกวาด ของที่ หลังจากเพล เดี๋ยวนั่งคุยกันสักนิดหนึ่งรอเพื่อนๆที่ ไอ้นี่สักนิดหนึ่งนะคะ รอ รอเพื่อนๆที่ เขาล้างเครื่องล้างชามเสร็จ แล้วก็จะขึ้นกลับพร้อมกันดุษณีไม่มีอะไรหรอกเขาจะเขาจะยกเว้นสักคนหนึ่งว่า อยู่ถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็ได้ ไม่ต้องมาช่วย เมื่อก่อนนี้ก็อยู่อย่างนี้แหละ นี่แหละคือ ช่วงนี้เว้นได้ค่ะ เพราะว่าช่วงที่ไม่ได้เข้าหน้า หน้านา แต่ที่ว่าทำไมเหลือช่วงเข้าพรรษา ถึงได้ประจำที่ วัดเพนก็คือพวกที่เขาทำไร่ทำนาไง ก็จะยกโอกาส ให้เฉพาะ พวกที่พอไปวัดมาวัดได้น่ะนะเพื่อนๆค่ะพอได้ไปวัดมาว่าได้กะ ที่ว่าบ่ได้ไปไร่ไปนาน่ะเนาะนั่นแหละก็เลยอาสาตรงนี้ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สบายสบายหน่อยว่า ก็แล้วแต่เราเนาะมาก็ได้ไม่มาก็ได้วันธรรมดา เพราะว่า พวกเขาเจ้า ที่ร่างกายอุดมสมบูรณ์หรือว่านี่เขาเจ้าก็มาประจำอยู่แล้วนั่นนะแต่ว่าช่วงทำนา ช่วงเข้าพรรษา จัดกลุ่ม เช้าจังหัน เช้าเพล นี่แหละ เฮ้ยเสร็จภารกิจแล้ววันนี้ก็จะขึ้น บ้านกลับบ้าน เมื่อบ้าน ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตลอดตลอดตลอดเมื่อบ้านอีก สี่ห้านาทีก็ถึงบ้านประมาณนี้แหละค่ะ มื้ออื่นเตรียมตัวลงมาใหม่ เป็นโรงทาน เป็นวันดี เชิญพระเวทเข้าเมือง ทุกปีเพิ่นก็จะจัดเนาะ <coughs> ก่อนก่อนโควิดมา สองปีเนาะ จัด จัดได้สวยงามมากจัดพระเวท ขึ้นทรงช้าง จัดอลังการ แล้วก็มีชูชก มีกัณหาชาลีมีนางมัตสีมีมีข้อมบริบทนั่นแหละ ทุกๆอย่าง ทุกๆอย่างที่เป็นตำเป็นตำนานของพระเวทนั่นแหละครบ เครื่อง ครบเครื่องแต่แต่ปีนี้ก็ก็ก็ธรรมดาอย่างว่าแหละเนาะว่าเป็น จัดตามประเพณีไปก่อนเนื่องด้วยว่างบ สันก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปจบตรงหน้าโบสถ์นะคะนี่เตรียมเขาจะเอเขาเรียกเอเนาะ เอธงสวยๆงามๆอันนี้ที่วัด ดอกไม้ก็เป็นดอกไม้นี่แหละคุณแม่ผู้นี่แหละ เป็นผู้อุปถัมภ์อุป อุปถัมภ์อุปถากวัด <laughs> คุณแม่โอด ค่ะ นี่แหละผู้เพิ่นอัน นี่ก็ดอกไม้พระอาจารย์เพิ่นปลูกเองนี่ก็ว่างๆก็ผู้ใดมาเพ้นจังซี่ก็มาปลูกมารดน้ำ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาจบที่ พาเพื่อนๆมาจบที่ หน้าโบสถ์ นะคะโบสถ์ก็ทำใกล้จะเสร็จแล้วแหละเหลืองบประมาณอีกไม่เท่าไหร่คาดว่าสงกรานต์คงสิมาเป็นแสนอยู่หรอกเนาะแม่เนาะ โบสถ์บ้านเฮาเนาะก็หวังว่าคงจะเสร็จ ไวๆนี้แหละนะคะก็เป็นรูป พญานาคสามเศียร ตรงนี้ตรงเป็นหน้าโบสถ์นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็อยากจะให้ดูไงวัดวาที่ไหนที่ไหนก็ เป็นบุญนี่แหละเอ๊ความสวยความงามนี่คือปากทางเข้าวัด ตรงนี้คือเป็น โรงเรียนศูนย์เด็กเล็ก นี่แหละค่ะ ทางกลับบ้าน ประตูโขง ขี่รถไปตอดๆประมาณ สามสี่ นาทีก็ถึงบ้านเราจะมาจบคลิปตรงนี้ สาธุบุญด้วยกันนะคะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งอันคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุไปด้วยกันเด้อพุ่นน่ะต้นมะกะบกใหญ่ร่มรื่นเสียงนกเสียงกาจักจั่นจะจักจั่นก็หลายหลายเด้แต่ว่าเพิ่นสิบ่กล้าผู้ใดบ่กล้ามาจับกินดอกเนาะนอกจากว่าสิลอยๆยาคู่เนาะเพราะจังอันนั้นแม่นบ่แม่อ่ะเดี๋ยวขอดูหน้าคุณแม่สวยๆหน่อยค่ะก่อนจะจบคลิป คุณแม่ทายิกาคนสวยนะคะ แม่คำวัดคำว่านี่แหละมานี่แหละจะเลื่อนลุงเรื่องไปด้วย ขาดคนผู้นี้บ้านเฮานี่กะรู้สึกซบเศร้าเงียบเหงาอยู่คือกันนั่นแหละคุณแม่แดงก็ขอโอเคตรงนี้นะคะกราบขอบพระคุณเพื่อนๆหลายๆที่แวะเข้ามาให้กำลังแรงใจมื้ออื่นมาฟังเทศน์มหาชาติด้วยกันค่ะ พระเดินทางมาแล้วองค์หนึ่งงั้นบ่แม่
แม่น
มื้ออื่นก็เดินตามมาอีกเป็นสามองค์เนาะขึ้นธรรมาสน์
สามธรรมาสน์ สามธรรมาสน์
ฟังข้าวต้มขนมหอยละเยงละยางนั่งเคี่ยวไปคบไป บางองค์เพิ่นก็เทศตลกตลกเด้จังใดก็ขอกราบขอบพระคุณเชิญล่วงหน้านะคะพรุ่งนี้มาฟังเทศน์มหาชาติจับได้กันใดก็ต้องฟังไปด้วยกันเนาะรวมๆไปเลยเนาะ
รวมไปเลย
รวมไปเลยบ่จำกัดแม่นค่ะกราบขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆผู้น่ะเพิ่นกี่ทยอยนี่แหละนี่แหละคือเป็นอันแขนเป็นขาของผู้เฒ่าบ้านเฮานี่แหละทันสมัยพูดแล้วรถคนละคันสองคันก็ว่ากันไป
บ่ได้ยาก
ขอบพระคุณนะคะพรุ่งนี้เชิญนะคะเพื่อนๆค่ะ